สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องราวที่ลึกซึ้งและทรงพลัง ซึ่งอาจสะท้อนกับความรู้สึกภายในของคุณ นั่นก็คือครอบครัวทางจิตวิญญาณค่ะ ความเชื่อมโยงที่เกินกว่ากาลเวลา และไม่ถูกจำกัดด้วยสายเลือด มาค้นหาไปพร้อมกันนะคะว่า ครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณคือใคร และเขาเหล่านั้นสำคัญต่อชีวิตคุณอย่างไร ครอบครัวทางจิตวิญญาณหมายถึง กลุ่มคนที่เรารู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณ พวกเขาอาจเป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนสนิท หรือแม้แต่คนที่เราเพิ่งพบ แต่รู้สึกเหมือนคุ้นเคยกันมานาน ความสัมพันธ์นี้มักมีบทบาทสำคัญในเส้นทางชีวิต และการพัฒนาจิตวิญญาณของเราค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าใครคือครอบครัวทางจิตวิญญาณของเรา นี่คือสัญญาณสำคัญค่ะ คุณจะรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ใกล้พวกเขา มีความเข้าใจกันและกันโดยไม่ต้องพูดออกมา คุณจะรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้พบกันในช่วงเวลาที่สำคัญ และพวกเขาจะสนับสนุนคุณทั้งในช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ ครอบครัวทางจิตวิญญาณ มักมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา พวกเขาอาจเป็นผู้สนับสนุน ชี้นำ หรือแม้แต่ท้าทายเราเพื่อให้เกิดการเติบโตทางจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์นี้ช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา และทำให้เรารู้สึกถึงความสมดุลในชีวิตค่ะ หากคุณยังไม่แน่ใจว่าครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณคือใคร นี่คือวิธีที่อาจจะช่วยได้ค่ะ เปิดใจและรับรู้สัญญาณจากจักรวาล ใช้เวลาในการพัฒนาจิตใจเช่น การทำสมาธิ หรือการตั้งคำถามกับตัวเอง สังเกตความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าพิเศษและไม่ธรรมดา ครอบครัวทางจิตวิญญาณไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสายเลือด แต่ถูกสร้างขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและการเดินทางร่วมกันในระดับจิตวิญญาณ พวกเขาคือผู้ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเชื่อมโยง ความรัก และการเติบโตค่ะ หวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยคุณเข้าใจความสำคัญของครอบครัวทางจิตวิญญาณ และอาจนำไปใช้ค้นหาความสัมพันธ์เหล่านี้ในชีวิตนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่ลึกซึ้งและน่าสนใจแบบนี้อีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ